Hard shell เปิดข้างนะครับตัวนี้ วิธีการเปิดก็นี่เลยครับก็จะเป็นสลักอย่างนี้ แล้วก็ทำการเปิดขึ้นไปนี่บีบตรงนี้นะครับ บีบออกแล้วก็เอาสลิงออกโอเค ก็โยกขึ้นไป แล้วก็ดึงบันไดออกมาเดี๋ยวเอาเชือกโยนไปก่อนครับ เชือกก็โยน แล้วก็เชือกตรงนี้มาเหน็บไว้ ข้างๆจริงก็เหน็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ โอเคนี่รูเขา ต่อไปก็ทำการดึงบันไดออกมา ดึงออกมา โอเค แล้วก็กดอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึงออกมา ค่อยๆช้าๆอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ปลดบันได แต่งบันไดตรงนี้ข้อ นี่ครับ ต้องไม่โยกนะครับเต็นท์ต้องไม่โยก เจนจะต้องไม่โยกแบบนี้ อ้าวนี่เดี๋ยวสาธิตก่อนสาธิตให้โยกก่อน
เดี๋ยว เอา
เต็นท์ต้องไม่โยกแบบนี่ไม่โยกเอาแบบโยกให้หน่อยเอาแบบโยกให้หน่อย อันนี้เต็นท์ต้องแข็งแรงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อน นี่แบบโยกนะครับนี่เต็นท์ต้องไม่โยกอย่างนี้นะครับต้องไม่โยกอย่างนี้นะ ต้องแข็งอย่างนี้นะครับเต็นท์ต้องแข็งอย่างนี้จับแล้วนี่ต้องแข็งอย่างนี้เลยครับโหนได้ เนี่ยครับโหนได้อย่างนี้แล้วก็ทำการขึ้นได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ
ขึ้นเลย เสร็จแล้วจะขึ้นทำไมมันร้อนจัง
อันเนี้ยเรามาค้ำอย่างนี้นะครับอันเนี้ยเขาจะยืดออกได้ หมุนแล้วยืดออกอย่างนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็ยืดออกให้ผมเขายืดออกให้ดูนี่ครับหลังจากเรายืดออกนี้แล้วเราก็หมุนล็อกไว้ครับหมุนล็อก แล้วเราก็เอาตรงเนี้ย มาวางตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงเนี้ยโดดขึ้นไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเอาน้ำฝนออกซ้ายขวาเนี่ยครับตรงนี้เรายืดออกมาแล้วมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เอาไม่ต้องเอาตรงนี้เสียบเข้าไปนะครับวางไว้เฉยๆก็ได้ เราแค่ค้ำไว้ครับเนี่ยดันไว้อย่างนี้อย่างนี้นะครับโอเค ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผ้าเป็นสีดำผ้าเป็น dark room ส่วนสลูปเราก็ปิดมาแล้วนะครับไม่มีสลูปใส่แล้ว โอเคนี่เป็นอุปกรณ์ ลวดนะครับกลางหน้าต่าง โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วครับก็ตัวนี้เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเก็บกันครับ ต่อไปวิธีเก็บนะครับก็เอาบันไดขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปง่ายๆครับเนี่ยครับ แล้วค่อยๆวางนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาเชือก ที่เรารัดตรงนี้ ต่อไปก็เอาเชือกลงนะครับนี่ครับกดเชือกลง ข้อสำคัญคือเราต้องเปิดมุ้งไว้ทุกด้านนะครับลมเขาจะได้ผ่านออก แล้วเราก็ม้วนๆเชือก แล้วก็เชือกไว้ข้างใน เป็นอันเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวยัดผ้าตามที่ต่างๆ แต่งผ้าหน่อยครับ นี่ครับ ยัดผ้าช่วยเขาหน่อย นี่เขาก็มีกุญแจมาให้นะครับ อันนี้ครับไว้ล็อกได้ เนี่ยครับ ไว้หมุนตรงนี้เป็น ที่ล็อกตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นสลิง จุดล็อกก็เป็นสลิง3ตัวครับ3จุด เป็น3จุดเป็นสลิงเลย แข็งแรง ยึดจับข้างล่าง ออกมาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น Fortuner เป็น Fortuner ปี 19 นะครับ นี่ก็จะ 2.1 จะเป็นประมาณนี้ ถ้า 1.6 ก็จะสั้นลงมานิดนึง โอเค จบ